สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีแน่นอนหลังจากที่เราได้ทำการสุ่ม จีนอส UR มาเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็ได้เวลาที่จะมาลอง damage มาดูกันว่าถ้าปั้นสุดมันจะแรงขนาดไหน คลิปนี้มีคำตอบอย่าลืมกด Like แล้วก็กดติดตาม ส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า เฮ้ยเซ็งว่ะ ไม่มีตัวใหม่เล่นกับเขาเลย เหรอ เชี่ยลุงเลิง เหรอ
สวัสดีครับ
มึงใครเนี่ย
สวัสดีครับ มีโปรโมชั่นใหม่มาแล้วนะครับ
เติม Line Rangers ราคาถูก มีให้เลือกมากมายหลายแพ็ค เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ และผู้เล่นเก่าที่เก่าเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเพจลุงยุทธ Channel สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีเนี่ยวันนี้เราอยู่กับ ไอ ดี เซิร์ฟ 603 ของจานต้นเนี่ยกับเกม One Punch Man The Strongest เองนี่ครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยก็คือวันนี้เราจะมา test damage จีนอส UR ตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาวันที่หนึ่งนะเออก่อนที่อาวุธสามดาวจะเข้ามาเนี่ยเราจะมา test damage แบบปกติก่อนนะว่ามันจะแรงขนาดไหนเนี่ยเออแต่ว่าอย่าลืมกด Like แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับขอบคุณครับเออเราก็ต้องมาดูในส่วนหน้าอันดับก่อน ไอ ดี นี้ก็อยู่ที่อันดับสามเซิร์ฟ 603 นะคือตึงจัดนะจานต้นนะครับเออเดี๋ยวมาดูในส่วนของจีนอสกันบ้างนะครับจีนอสก็พลังอยู่ที่สองล้านหนึ่งเนี่ย passive หนึ่งนะตัวนี้พลังโจมตีอยู่ที่สี่แสนนะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่หนึ่งล้านสองเนี่ยความเร็วสองร้อยสี่สิบเก้าอัตราคีสามสิบแปดจุดห้าศูนย์เนี่ย damage คีหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดหกสี่เนี่ยต้านทาน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บล็อก ห้าสิบหกจุดเก้าแปดเนี่ยแม่นยำศูนย์ต้านทานศูนย์นะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันบ้างเนี่ยก็ item เฉพาะนะครับยัดไปสองดาวนะครับรอวันที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวมายัดสามดาวโชว์นะครับแล้วก็ตาเฉพาะยัดไปสี่ดาวนะครับอันนี้จะเป็นโจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้จะเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้จะเป็นโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับการ์ด buff นี่สามดาวนี่โบนัสต่อสู้นะครับหนึ่งเนี่ยโบนัสป้องกันหนึ่งแล้วก็โจมตีสองแถวป้องกันหนึ่งแถวนะใบนี้ก็จะเป็นอัตรา cri หนึ่งโจมตีหนึ่งเนี่ยป้องกันหนึ่งลดป้องกันหนึ่งเนี่ยแล้วก็ใบนี้ยังไม่มีเอฟเฟกต์เนี่ยเพราะว่าไม่ใช่สีทองนะครับนี่คือจีนอนเนี่ยเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill ปกติกันบ้างเนี่ย skill ธรรมดาคือสร้าง damage เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเป้าหมายรายเดี่ยวนั่นเองเนี่ยแล้วก็เสาเพลิงฟ้านี่โจมตีต่อเนื่องนี่ครับแล้วก็ ทำให้เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยโดน damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะชำนาญเผาไหม้นะครับแล้วก็ damage ต่อเนื่องเนี่ยจะโดน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับอ่าแล้วก็คำสาบานโค่นศัตรูนะครับ skill passive เมื่อเริ่มต้นสนามนะครับจะได้รับลด damage ที่ไม่ติด critical เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็หลังตัวละครใดๆเคลื่อนไหวจะระเบิดตั้มแล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้กับเรานั่นเองเนี่ยแล้วก็ลด damage ที่ไม่ติด cri นี่คือลด damage ทุกประเภทเลยนี่ครับแล้วก็เอฟเฟกต์นี้นะครับกับเอฟเฟกต์ว่องไวนะมีผลเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ครับแล้วก็ damage ระเบิดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับของพลังโจมตีนั่นเองเนี่ยครับแล้วก็นี่พันธมิตรกลุ่มดาวเนี่ยครับหลังตัวละครใดๆเคลื่อนไหวจะดูดซับ damage ระเบิดนะครับจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับศัตรูที่มีค่า เอช พี สูงสุดเนี่ยโกงจัดเนี่ยสำหรับเจ้าจีนอนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ทีมเต็มก่อนนะปื๊บนี่เป็นเมลสกานะเป็นเกวินนะเป็นซุยริวนะเป็นเฟย่าเปลไฟแล้วก็เป็นจีนอนแล้วก็เป็นโบรอสเนี่ยพลังอยู่ที่ สิบสองล้านสี่นะครับเดี๋ยวจะไปหา test เนี่ยไปหา test กับแชทโลกก่อนนะขั้นตอนที่หนึ่งนะเฮ้ยแชทโลกปึ๊บกดเข้ามานะกดมาที่โลกนะ อืมปูนพร้อมก่อปูนพร้อมก่อว่ามาดิ my only love เฮ้อปูนพร้อมก่อขอ test กับปูนพร้อมก่อกันนะฟื้บตอนนี้หลอดก็เต็มเลยเรียบร้อยครับบริงได้เวลาที่เราจะมา test damage เนี่ยมา ฟึบเดี๋ยวผมขอย่านเนี่ย มาครับฟึบกดคูณสามเลยนะอ่ามานะครับ auto ไปเลยนะฝั่งตรงข้ามมีโกเกสึคอยรับ damage ด้วยนะได้เวลาลูกเตะทอร์โดจากเกวินครับบุกบุก stun ไปนะครับปั๊มเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหเกือบห้าล้านนะแรงจัดนะครับอีกาเกือบระเบิดเลยนะทุบดินแตกสลายจากเมลสกาครับฟึบฟึบแล้วก็ปั๊มเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหสองล้านหกนะฝั่งตรงข้ามคือโดนจุกจัดเลยนะครับลูกเตะฮอโดยหนึ่งทีนะไปที่จักรพรรดิเด็กกับอัศวินขับเคลื่อนโบเข้าไปหนึ่งทีนะครับอูฝั่งตรงข้ามคือติดโล่กันแล้วอ่ะคมเขี้ยวเพลิงระเบิดเนี่ยจากเฮลไฟเนี่ยไปหนึ่งทีครับปั๊มเข้าไปหนึ่งทีนี่ขนาดจีนอสยังไม่ได้ออกลงนะฝั่งตรงข้ามถ้ายืนไม่ไหวนะปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอสโดดขึ้นฟ้าก็ฉีด โอ้โห แรงจัดนะฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงสองตัวนะโดน stun ด้วยนะครับแล้วก็ติดโล่เกลิวด้วยนะครับเมลสกาครับไปหนึ่งทีนะโบเข้าไปโอ้โหเรื่องจัดนะอีกายืนอยู่เรียบร้อยอีการะเบิดเนี่ยแล้วก็ได้ว่าหมัดมังกรเหินพาจากซุยริวเข้าไปไล่ต่อกระเข้าไปโอ้โหแรงจัดนะยี่สิบสามล้านฝั่งตรงข้ามคือโดน one turn นะนี่จีนอสกูยังศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะยังไม่ได้ออกโรงเลยนะเออจีนอสยังไม่ได้ออกโรงเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ ใส่ตัวธรรมดาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจีนอสเราจะไม่ได้ออกโรงเนี่ยทุกคนเออเอาแบบนี่ดีกว่า combo แบบนี้ดีกว่าเออแล้วก็คอโบลอสแล้วก็ตัวขี้ไก่ขี้ไก่ไปสักสองตัวนะเดี๋ยวมันไม่ได้ออกโรงไงคือแบบมันจะมองไม่เห็น damage ไงเออเราก็อยากได้แบบความสุดยอดเนี่ยความสุดความโหดสุดปีเนี่ยครับเออ ไปเหี้ยคอไม่ครบ โอเคพอครบแล้วนะไปแบบนี้เลยนะเมื่อกี้ยังไม่สุดพอไงเมื่อกี้เหมือนเห็นอีกคนนึงมันอยู่เหมือนกันเออ ฝันดีคันน้องฝันดีคันน้องนะไม่ใช่ครับนะคันน้องนะเออ เห็นผมติ๋มจะทิ่มผมเฉยว่าเออมันมีจีนอสเหมือนกันเว้ยมาหัวกับมันนี่แหละมาเห็นผมติ๋มจะทิ่มผมเฉยกูจะทิ่มมึงแหละมาไอ้น้องฝันดีคันน้องว่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรากับมันใครจะได้ฝันดีเนี่ยฟึบมาฝั่งตรงข้ามมีโกสึรับ damage เหมือนกันเนี่ยแล้วก็มีจีนอส UR ด้วยเนี่ยแต่ว่าเกวินเราได้เปิดก่อนนะครับลูกเตะฮอโดจากเกวินครับฟึบเตะไปที่โกคสึกับปู่บอมนะฝั่งตรงข้ามมีคอปู่บอมนะโบเข้าไปเจ็ดล้านนะถือว่าแรงจัดนะปู่บอมถึงกับกุมท้องเลยทีเดียวนะครับฟึบแล้วก็ได้เวลาคมเขี้ยวเพลิงระเบิดนะครับจากเฮลไฟเฟรมปุ๊บงัดเข้าไปหนึ่งทีครับแล้วก็ได้เวลาต้มแล้วก็งัดลงเข้าไปที่หัวอีกหนึ่งทีนะติดไฟไปสามตัวครับลูกเตะฮอโดจากเกวินครับปุ๊บเตะไปครับ stun โบเข้าไปครับที่โซนิกกับฟีนิกแมนนะครับโอ้โหโดน stun ไปนะแล้วก็โดนไฟไปเนี่ยพี่หมึกเข้าไปที่หนึ่งทีนะครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอได้เวลาครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ทำท่าชาร์จแล้วก็ฉีด โอ้ยแรงจัดนะครับแรงจัดฝั่งตรงข้ามคือติดโล่นะครับแล้วก็นี่ครับพี่โนกของเราไปหนึ่งทีครับแล้วก็ได้เวลาคมเขี้ยวเพลิงระเบิดจากเฮลไฟนะฟึ่มงัดหน้าไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ฟึบแล้วก็โบเข้าไปที่หัวนะครับฝั่งตรงข้ามก็ติดโล่ไปแล้วได้เวลาจีน้องของเราไปหรือยังฟึบมาแล้วครับเสาเพลิงฟ้านะพึบนี่สามตัวนะนี่ขนาดสามตัวนะโอ้โหสามตัวยังโดนเกือบสิบล้านน่ะสามตัวโดนเกือบสิบล้านอ่ะเออขนาดฝั่งตรงข้ามติดโล่กิโลเรียบร้อยเนี่ยครับโดนไฟไปเนี่ยครับล่วงนะล่วงนะครับแรงจัดนะครับเป็นสิบล้านนะเออ คือนี่ขนาดแบบ มาไม่เต็มทีมนะของเราอ่ะคือมาไม่ใช่ทีมเต็มนะมาไม่เต็มทีมนะไอ้เดอะแจ๊บไหนนะเดี๋ยวนี้แจ๊บไหนเนี่ย ใช่ราชาเกลือใช่แจ๊บที่กูมันหมันมันอ่ะหวังว่าคงไม่ใช่หรอกปล่อยมันไปนะ อันสูบพอร์ตอ่ะถ้าพี่ชนะเองเองเลิกสูบซะนะมันไม่ดีต่อสุขภาพหรอกเนาะมาอย่าไปหาดูดเลยบุหรงบุหรี่พอร์ตเพิดเนี่ยอย่าไปดูดนะน้องนะถ้าพี่ชนะเองได้เองต้องเลิกสูบนะสัญญากับพี่นะน้องนะเออถ้าเองได้ดูคลิปนู้นคลิปนู้นนี่อะไรถ้าเองได้ดูคลิปนี้อยู่นะถ้าเองได้ดูคลิปนี้นะ ถ้าเองเห็นปุ๊บนะ เองเลิกนะแล้วเองมาคอมเมนต์นะน้องนะเออลูกเตะทอร์นาโดไปหนึ่งทีนะครับโบเข้าไปนะเออติดสตันไปนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับมีคอปุบอมด้วยนะแล้วก็คมเขี้ยวเพลิงระเบิดนะครับจากเฮลไฟไปหนึ่งทีครับโบเข้าไปหนึ่งทีนะโอ้โหแรงจัดน้ำโซนิกถึงก็ตายนะจีนอสถึงก็สั่นเลยนะครับจีนอสจีนอสร่าง เอส อาร์ ถึงก็สั่นเลยนะครับลงไปกุมขมับนะครับเรียบร้อยนะโอ้โหดูในฝั่งตรงข้ามโดนพี่หมึกเข้าไปทิ่มแทงนี่ซอมบี้แมนนะครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอนะครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ฉีด โอ้ยแรงจัดแรงจัดฝั่งตรงข้ามคือไม่ได้เล่นนะแต่ยังยืนได้นะเฮลไฟยังยืนได้อยู่ได้นี่ไงยืนไม่ได้เรียบร้อยโดนไฟเผาตายเนี่ยวันเทิร์นเนี่ยจีนอสหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าโดนระเบิดไปนะครับน้องอันถ้าน้องอันเห็นคลิปนี้เนี่ยเลิกได้ก็เลิกซะนะเพราะว่า มันไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยการดูดบุหรี่หรือว่าดูดพอร์ตเนี่ยเลิกได้ก็เลิกเนี่ยเดี๋ยวไปหาหัวคนถัดไปกันดีกว่านะเวฟคุงโนหนึ่งหวานใจ มังกี้สายเติมนิดหน่อย อืม อ่า ไม่ work ว่ะ ฮานาก้าอะไรของมึงอะ <laughs> เดี๋ยว ใครตั้งชื่อให้มึงวะฮานาก้า กูถามจริง มาดูดิ แกนี่ขี้เกียจจริงๆว่ะฮานาก้าว่ะ เฮ้ยเหี้ยกูไปกดหัวใจให้ฮานาก้า โอเคฮานาก้ามา ปึ๊บ ได้เวลาลงหัวกับบักฮานาก้านะครับ มาดูกันว่าเราจะหัวขนาดไหนนะปื้อเราเปิดก่อนอยู่แล้วนะ เรามีเกวินนะครับปึ๊บไปเลย ปุ๊บ มาเปิดสนามมาครับ คราวนี้ลุนก็ทำงานนะครับลุนปุ๊บได้เวลาลูกเตะฮอนโดจากเกวินนะครับฟุบเตะไปที่จีนอนเนี่ยกับเฮลไฟฝั่งตรงข้ามนะโบะโอ้โหเจ็ดล้านเจ็ดเนี่ยครับเรียบร้อยเลยนะคือจีนอนลงไปกลุ่มท้องนะเรียบร้อยนะคมเข้มเพลระเบิดนะครับจากเฮลไฟไปหนึ่งทีนะฟึบ ปั๊มโอ้โหเข้าหัวนะครับโดนเป็นเก้าล้านกว่านะครับแล้วก็ลูกเตะทอร์นาโดอีกหนึ่งทีจากเกวินครับฟึบฟึบฟึบแล้วก็โบเข้ามาอีกหนึ่งทีเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมยังนะครับยังฝั่งตรงข้ามติดโล่นะครับแล้วก็โดนพี่หมึกเข้าไปทิ่มหนึ่งทีแล้วปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอสโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ชี้ โอ้ยแรงจัดนะเออบักฮานาก้ามึงจะยืนไหวไหมเนี่ยปึ๊บแล้วก็ทิ่มไปหนึ่งทีจากพี่นกนะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามคือโดนไฟโดนไฟเลยคือจีนอสเรายังไม่ได้แถเข้าไปแบบไอรอนแมนเลยนะคือโดนไฟก่อนเนี่ยครับดูดิ เนี่ย ปุ๊บเรียบร้อยโดนไฟไปอีกหนึ่งนะแล้วก็ได้เวลาครับเสาเพลิงฟ้านะมาดูกันว่าตัวเดียวจะโดนแรงขนาดไหนหูตัวเดียวยังสิบล้านน่ะ ตัวเดียวยังสิบล้านน่ะร้องฮานาก้ากันเลยทีเดียว <laughs> ร้องฮานาก้ากันเลยทีเดียวนะครับตัวเดียวยังสิบล้านเนี่ยเออเอาเรื่องจัดเลยนะ นี่นะครับความแรงของ จีนอส UR นะครับก็ประมาณนี้เลยนะก็ต้องขอบคุณเนี่ยอาจารย์ต้นด้วยนะครับที่เอา ไอ ดี มาให้รีวิวเนี่ยแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนที่อาวุธสามดาวเข้านะว่ามาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะใครอยากผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึง